สวัสดีครับ พบกับ Acumatica ห้า นาที by Shidea วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการ Create Production Order กันนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของหน้าจอ Acumatica อี อาร์ พี กันแล้วนะครับ ครับ การ Create Production Order นะครับ สามารถทำได้ที่โมดูล Production Order นะครับ Profile แล้วก็ Production Order Maintenance นะครับ หรือทางด้านแท็บทางด้านบนนะครับ New Production Order ก็สามารถสร้างได้เหมือนกันนะครับ ครับ เมื่อเข้ามาที่หน้า Production Order Maintenance นะครับ ผมก็จะพบกับใบ Production Order ทั้งหมดที่ได้มีการสร้างไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Status ใดๆก็ตามนะครับ ครับที่หน้านี้นะครับ เมื่อเราต้องการสร้างนะครับผมให้ทำการกดปุ่ม New Record ทางด้านบนนะครับ เมื่อกดขึ้นมานะครับ ผมระบบจะแสดงหน้าจอ New Record เพื่อทำการสร้างใบ Production Order ให้นะครับ ให้เลือกนะครับผมในส่วนของตัว Order Type นะครับ ในส่วน Order Type นะครับผมเราเลือกเป็น Regular นะครับ เพื่อสร้างใบสั่งผลิตแบบธรรมดานะครับ ในส่วนของตัว Order Type นะครับผมอันนี้เราสามารถกำหนดเพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนของตัว Setup Order Type นะครับผมซึ่งจะมีในส่วนของฟังก์ชันที่เป็น Regular Planning แล้วก็ Disassembly นะครับผม อันนี้เราขอเลือกเป็นตัว Regular นะครับ หรือ Production Order แบบปกตินะครับ ครับผมเมื่อเลือกมานะครับผมในส่วนของตัว Production Order Number นะครับ ระบบจะ default มาให้ตาม Order Type ที่เรากำหนดนะครับ ถัดไปนะครับ เลือกในส่วนของ Inventory ไอ ดี ครับ ที่เราต้องการนะครับผลิต เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของตัว Warehouse หรือ Location นะครับ ผมจะมาสแตมให้อัตโนมัติตาม default ใน item นั้นๆนะครับผมถัดไปนะครับ ใส่ในส่วนของตัวจำนวนที่ต้องการผลิตนะครับผมผลิตต้องการต้องการผลิต สิบ ชิ้นนะครับผมจากนั้นกด Save นะครับ ครับผมเมื่อ Save นะครับ ระบบจะทำการนะครับในส่วนของ Operation นะครับ เราสามารถเช็คในส่วนของตัวแท็บต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Reference นะครับ Reference เนาะก็จะมีแสดงในส่วนของไม่ว่าจะเป็นมาจากตัว เอส โอ ใบไหนนะครับ กรณีที่มาจาก เอส โอ นะครับ หรือจะเป็นนะครับผมการเช็คซอสนะครับ คือ บอม นะครับ มาจากสูตรการผลิตนะครับ เบอร์อะไรเนาะ อันนี้ก็จะสแตมป์อยู่กับที่ item นะครับ กรณีที่เรามีการระบุไว้ที่ item เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดไปนะครับคือแท็บ Event นะครับ แท็บ Event ก็คือแท็บนะครับ บอก status ของใบสั่งผลิตนี้นะครับ ว่าเราได้ทำการนะครับทำอะไรไปบ้างนะครับผมถัดไปนะครับคือแท็บ Attribute ครับ กรณีที่เรามี Attribute ใส่ไว้ในตัวสูตรการผลิตหรือว่าตัว Parameter นะครับผมก็จะมาแสดงในหน้านี้นะครับ ถัดไปนะครับคือ total นะครับผมหน้านี้นะครับก็จะแสดงในส่วนของตัวต้นทุนต่างๆให้นะครับ แท็บ Planned นะครับผมแสดงว่าเราต้องใช้นะครับชั่วโมงการผลิตทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมมีค่าแรงเท่าไหร่ค่า Material เท่าไหร่นะครับผมค่านู่นค่านี่ต่างๆนะครับผมทำมาให้เรียบร้อยนะครับผม ตามสูตรการผลิตที่เรากำหนดไว้และจำนวนที่เราต้องการผลิตนะครับถัดไปในส่วนของตัว actual นะครับผมก็คือนะครับ ตัวที่เรารายงานจริงนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของการแสดงค่า variance ต่างๆให้นะครับ ถัดไปก็คือ line detail นะครับผม อันนี้ก็จะแสดงในส่วนของตัว quantity ต่างๆนะครับที่เราได้มีการ ทำนะครับทำรับนะครับไม่ว่าจะเป็นรับเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือว่ามี scrap หรือว่าค้างรับอยู่เท่าไหร่นะครับ ครับผมถัดไปนะครับกรณีที่เราต้องการนะครับแก้ไขสูตรการผลิตเฉพาะนะครับผมเราสามารถกดในส่วนของเมนูทางด้านบนได้เลยนะครับ เลือก Other นะครับแล้วก็จะเป็น Production Detail ครับหรือทางด้านแท็บทางด้านขวานะครับ สามารถกดได้เหมือนกัน เมื่อเราเข้ามาสู่หน้านะครับ Production Order Detail นะครับ อันนี้ก็คือสูตรการผลิตนะครับที่วิ่งมาจากการที่เราเซตไว้ในไอเทมนั้นๆนะครับ ในหน้านี้นะครับ กรณีที่ Status ยังเป็น Planned อยู่นะครับผมเราสามารถทำการเพิ่มเติมหรือแก้ไขนะครับ ในส่วนของทั้ง Operation นะครับผม Time ต่างๆ หรือว่าตัว Raw Material ที่เราต้องการเพิ่มจำนวนนะครับผมหรือลดจำนวนนะครับ เราสามารถเพิ่มได้นะครับ จากนั้นกด Save ครับ โอเคครับ กลับไปที่ในส่วนของตัวใบ Production Order กันนะครับ ครับ เมื่อเรากลับมาในส่วนของหน้าใบสั่งผลิตนะครับผมเรามาเช็คที่ในแท็บ Total นะครับ ผมก็จะเห็นนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมในส่วนของตัว cost นะครับผมตามที่เราได้ทำการแก้ไขไปนะครับ กรณีที่เรานะครับ แก้ไขจำนวนนะครับผม ในสถานะ Production Order ที่เป็น Planned นะครับผม ผมแก้ไขเป็น ยี่สิบ นะครับผมกด Save นะครับ ครับผมดูที่แท็บ Total นะครับผมเอ่อตัว cost นะครับผมยังไม่เปลี่ยนแปลงเนาะให้เราครับมาทำการ อัปเดต Planned Cost ก่อนนะครับ ที่เมนูทางด้านบน Other แล้วก็อัปเดต Planned Cost ครับ ครับผมเมื่อเราอัปเดตนะครับผมระบบจะทำการนะครับ อัปเดตในส่วนของตัว cost ให้นะครับ ครับผมกรณีที่เราจะทำการนะครับ ผลิตนะครับ หรือรายงานชั่วโมงการผลิตจริงๆนะครับ ผมเราสามารถเปลี่ยน status นะครับ เพื่อทำ process ถัดไปนะครับได้นะครับ ในส่วนของตัว edit order นะครับ ครับผมหลังจากที่เรานะครับเปลี่ยนสถานะของใบสั่งผลิตเป็น Release แล้วนะครับผม ระบบนะครับสามารถนะครับที่จะทำในส่วนของการรายงานชั่วโมงการผลิตการรายงานสินค้านะครับผมที่ได้รับจากการผลิตหรือว่าการตัดจ่ายวัตถุดิบครับ แล้วเราก็จะไม่สามารถนะครับในส่วนทำการแก้ไขสูตรได้แล้วนะครับ ครับ ครับในการ create production order เบื้องต้นนะครับผมก็จะมีประมาณนี้ครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
คอมเมนต์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และกด Subscribe เพื่อติดตามข้อมูลดีๆใน อี พี ใหม่ๆได้เลยนะครับ